โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่หลงทางเข้ามาดูช่องผมอีกเช่นเคยนะ วันนี้เนี่ยผมก็จะมาสรุปอัปเดต Grow Garden อัปเดตใหม่นะครับ ที่เพิ่มอะไร นิดหน่อยเข้ามานะ เพิ่มเข้ามานิดหน่อยจริงๆ เป็นอีเวนท์ที่แบบโคตรจะเปื่อยเหมือนเดิมนะครับ ไม่รู้ว่าจะเปื่อยขนาดไหนนะ แบบเปื่อยจนเป็นต้มเปื่อยต้มโคงเลยอะ นอกจากจะมีไอ้เจ้าหมูนี่นะครับ มันก็จะมีเจ้าหนูนี่มา เราต้องทำอาหาร โอ้ไม่ไม่ไม่ใช่แบบ skip เราต้องทำอาหารให้มันนะครับ แล้วเราก็จะได้ ของนี่นะครับ นี่แหละของนี้นี่คือเปอร์เซ็นต์ rate drop มันนะครับครับ อันนี้ก็คือ สัตว์เลี้ยงผสมกับต้นไม้ใหม่นะ เนี่ยขนาดไอ้ Grand Tomato ผมยังไม่ได้เลย ไอ้นี้นะครับ เจ้าหนูเนี่ยมันจะ เดี๋ยวเดี๋ยว view reward มันจะให้เอาของอันนี้นะ try this food I cook up เป็นของติดสถานะกลายพันธุ์นะ นี่เดี๋ยวผมจะทำให้ดู เดี๋ยวแป๊บนึงนะ นี่ผมจะเอาโบมาซ้ำยัดใส่เข้าไปเลยสองต้นพอ เพราะว่าผมขี้เกียจเปลี่ยนสวนนะ โอเคกด cook ไปเลย โอ้ สี่สิบเก้านาทีคุณดู ตอนอัปเดตใหม่มานะคุณดูก็จะได้สัตว์เลี้ยงใหม่นะครับ นี่นะครับมันก็จะแจกตัวนี้มานะ ตัวเจ้าจังบอทนะครับ จังบอทมันจะแจกสองตัวนะครับ แต่ผมเข้ามาไม่ทัน ผมก็เลยได้ตัวเดียวนะ ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ไม่ได้ เสียดายอะไรขนาดนั้นเนาะ ถ้าคน ถ้าคนไหนไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ มันก็ มันก็ไม่ได้น่าเสียดายอะไรขนาดนั้นนะ ความสามารถมาครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูวิว ทุก สิบสี่ นาที สี่สิบเก้า มิลนะครับ จะมีโอกาส สิบสี่จุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ ใช้อ่า Nearby food gets the oil อ๋อ ติดสถานะ oil mutation นะครับ จะทำให้ติดสถานะน้ำมันดิบนะ oil นี่เป็นน้ำมันดิบนะครับ เป็นสีดำๆ อัปเดตใหม่เป็นแบบอัปเดตที่เปื่อยมากจริงๆนะครับ เดี๋ยวเรามารอไอ้เจ้าไอ้นี้เสร็จกันนะครับ ทุกคนครับ นอกจากไอ้เจ้าหนูเนี่ยที่มันอัปเดตเข้ามานะ มันก็จะมีไอ้เจ้าสิ่งนี้นะ มันคือ สมุดนะครับ Open the Leaf Lay Craft Book นะครับ เนี่ย นี่เห็นไหมเมื่อกี้ผมเพิ่งใส่ฮอทดอกไปหนึ่งอัน แล้วมันก็จะบอก ไอ้นี้นะครับว่าใช้อะไรบ้างนะ ระดับ สูงสุดนะครับ นี่อันนี้ก็ใช้ pepper cactus mushroom แล้วก็ bone blossom meat bread แล้วก็อันนี้กิโลสูงสุดนะครับ ที่แบบเคยทำนะ มันจะเป็นเฉพาะของไอ้ไอ้นี่นะ เฉพาะของฮอทดอกอะ่ะ เข้าใจไหมและนี้ก็คือว่าขายได้กี่ล้านนะ ขายได้หนึ่งร้อยสิบสี่ล้านนะครับ อันนี้คือ อันนี้ สถานะนะ เพราะว่ามันไม่มีสถานะ ผมทำไว้ตอนที่มันไม่ติดสถานะนะครับ เห็นไหมทุกคน มันจะมีแค่อันเดียวนะ มันจะมีแค่ที่ทุกคนใส่ให้เจ้าหมูอ้วนนะมันกินนะ เพราะว่าถ้าอย่างอื่นอ่ะ มันจะไม่มีให้เว้ย เพราะว่าผมเพิ่งใส่ไปใช่ไหม นั่นแหละ และอีกอย่างนะ ที่อัปเดตเข้ามานี่ เราสามารถอันนี้ได้แล้วนะ จัดสล็อตนะครับ เราสามารถสับสล็อตหนึ่งสล็อตสองสล็อตสามได้ แต่ต้องรอประมาณ ห้านาทีถึงเจ็ดนาทีนะ ผมก็ไม่แน่ใจว่าห้านาทีหรือเจ็ดนาที กิจกรรมใหม่นะครับเราต้องหาของที่ติดกลายพันธุ์นะครับผมมีไอเนี่ย bone blossom นี่เห็นไหม bone blossom ต้นใหญ่แต่ทุกคนจะใช้ต้นอะไรก็ได้นะผมแนะนำให้เป็นไอตัวเนี้ยเจ้าอ่ามันจะ combo กันได้มันชื่ออะไรนะโคดามาแล้วก็ตัวนี้นะไอครับ corrupted โคดามาเนี่ยแล้วก็ให้ทุกคนปลูกไอ้ต้นไม้นะที่มันติดเออต้นไม้ของไอ้เจ้าโคดามะนั่นแหละนั่นแหละนะครับคุณดูผมจะพูดนั่นแหละหลายรอบทำไมวะมันจะทำให้ติดสถานะเยอะขึ้นนะครับแล้วคุณดูก็เอามาใส่ในหม้อนี้เลยนะเอามาใส่ในหม้อไว้นะครับแล้วก็เอามาให้เจ้าหนูนี้กินนะแล้วมันก็จะให้ทุกคนเลือกกด try ปุ๊บมันจะให้เลือกมันจะสุ่มให้เลือกมาสามอย่างนะครับเนี่ยแล้วตรงนี้คุณดูเห็นไหมมันจะมีไอ้หลอดเนี่ยหลอด Kitchen Storm Meter นะครับ Meter ถ้าเราใส่แบบเอาอาหารใส่นะครับใส่เข้าไปจนมันเต็มสี่สิบ point นะมันก็จะทำให้มีสถานะใหม่เข้ามานะมันคืออ่าสภาพอากาศใหม่เป็นสภาพอากาศคุกอะไรสักอย่างเนี่ยแหละครับมันจะทำให้ทุกคนดูแบบคราฟของได้เร็วขึ้นนะเอามาต้มแล้วเวลามันจะคูณไปเรื่อยนะถ้าแบบใส่ไปสี่สิบอีกสี่สิบหลายๆรอบอะมันก็จะคูณสองคูณสามคูณสี่ไปเรื่อยๆนะมันจะทำให้ทำอาหารเร็วขึ้นนะครับนั่นแหละครับทุกคนตอนนี้เราก็ทำเสร็จแล้วเนาะเอาดูเลยว่าเราจะได้อะไรไหนฟูดดำเนินของของเก็บของกันนะคนดูปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ได้มาเป็น what the fuck <laughs> ได้มาเป็นซุปนะครับซุประดับอะไรก็ไม่รู้ระดับ Legendary นะ Legendary Bone Blossom ซุปสิบกิโลนะครับตอนนี้มีติดไก่พันธุ์ด้วยนี่คือผมเอาผลใหญ่ใส่เข้าไปนะเห็นไหมเนี่ยมันติดสถานะกลายพันธุ์นะติดอะไรบ้างติดติดขอให้ติดอะไรก็ได้นะคนดูที่จะเอามาใส่ให้ไอ้นี่นี่นะผมไม่พูดเลยวะแล้วเราก็จะเอามาให้ไอ้เจ้าหนูนี่กินนะเนี่ยแล้วปึ๊บเลซี่เฮียปึ๊มปึ๊บปึ๊บแล้วมันก็จะให้เนี่ยเห็นไหมให้เราเลือกมามันจะสุ่มให้เราเลือกนะผมจะเลือกอันนี้แล้วกันนะอันนี้เอาไว้ใส่สัตว์เลี้ยงนะครับก็กิจกรรมที่อัปเดตใหม่มาก็มีเท่านี้นะเป็นกิจกรรมที่เปื่อยเปื่อยนะตอนนี้ผมแม่งกระดูกร่อนไปหมดแล้วนะเอาเป็นว่านะครับเจอกันคลิปหน้านะคนดูบ๊ายบาย